สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องอมรรัตน์
อิศิริยาค่ะ
Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของกินในงานฤดูหนาวนะคะ
บางร้านก็ยังไม่ตั้งเลยนะคะ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ แดดก็แรงมาก ตอนเช้านี่หนาว ตอนกลางวันนี่อย่างร้อนอ่ะ
แล้วเราจะกินบะเดกินร้านไหนดี
เออเอาร้านไหนเอา
ตอนนี้นะคะเราก็ไม่รู้เราจะกินอะไรดีนะคะ ของกินเยอะมาก
เรากำลังตามล่าหาไก่ทอดกันอยู่นะคะ
ตามล่าหาไก่ทอดอยู่นะคะ เฮ้ย ร้อนมากเลยค่ะ
เย้ เราเจอไก่ทอดแล้ว อยู่ทางเข้าหน้าประตูเลยนะคะ ร้านนี้อร่อยมาก ไม่อยากจะพูดถึง อร่อยจริงนะ ราคานะคะ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เราเอาผสมกันเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดนะคะ
เอาชีสค่ะ
ราคาถูกมาก
ค่ะนี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ อืม แข็งมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อย เออ มาก อร่อยค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ เราก็ซื้อชีสบอลมา เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะ
ชีสบอลราคาเพียง
อืม
ยี่สิบ บาทนะคะ
อืม
ได้สามลูกนะคะ แต่ชีสแข็งมาก ส่วนอันนี้ก็คือไข่หมึกทอดนะคะ ราคา ห้าสิบ บาท ไม่อร่อยเลย แนะนำอย่าไปกินค่ะ น้ำจิ้มไม่เข้ามาก น้ำจิ้มเปรี้ยวมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ อย่ากินเด็ดขาด และนี่ก็คือน้ำส้มคั้นนะคะ ก็คือน้ำส้มผสมอะค่ะ ไม่อร่อยมาก น้ำส้มขว ห้าบาทยังอร่อยกว่าค่ะ แนะนำอย่าไปกินเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ